คือไออาการฟันผุเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่เพราะว่าเรากินของหวานค่ะคุณอา แต่ว่าคุณอาเนี่ยต้องระวังเรื่องของเหงือกร่นด้วย ซึ่งปัญหาเนี่ยเป็นปัญหาหลักๆเลยของคนอายุมากกว่า 40 ปีนะ และคุณอาเคยสังเกตไหมไอยาสีฟันที่คุณอาใช้อยู่เป็นประจำเนี่ยว่ามีฟลูออไรด์เพียงพอป้องกันฟันผุและดูแลเรื่องเหงือกโดยเฉพาะหรือเปล่า คุณอาคะขอโทษนะคะ คือคุณอาเป็นอะไรหรือเปล่า คือตั้งแต่เราเริ่มรายการมาจนถึงตอนนี้แพทย์เห็นคุณอายืนจับแก้มตลอดเวลาเลย นี่อย่าบอกนะว่าคุณอาปวดฟัน ปวดฟันใช่ไหม เพราะฟันผุหรือว่าเสียวฟันเพราะเหงือกร่นกันแน่คะ ตอนนี้ที่แพทย์สังเกตเลยนะ เพราะอะไรรู้ไหมคุณอา ตอนนี้ญาติผู้ใหญ่ที่อายุเยอะๆของแพทย์เขามีปัญหานี้กันหมดเลย
มันมาเป็นวูบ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 อาจจะปวดฟันหรือว่าอาจจะเหงือกร่นก็ไม่รู้อะแต่ว่าอาก็ไม่ได้กินของหวานนะแล้วก็แปรงฟันทุกครั้งเนี่ยทานข้าวเสร็จแล้วก็แปรงฟันเรื่องความสะอาดในช่องปากนี่ไม่เคยมีปัญหาเลยแพท
อย่างนี้คุณอาค่ะ คือไออาการฟันผุเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่เพราะว่าเรากินของหวานค่ะคุณอา แต่ว่าคุณอาเนี่ยต้องระวังเรื่องของเหงือกร่นด้วย ซึ่งปัญหาเนี่ยเป็นปัญหาหลักๆเลยของคนอายุมากกว่า 40 ปีนะคะ และคุณอาเคยสังเกตไหมไอยาสีฟันที่คุณอาใช้อยู่เป็นประจำเนี่ยว่ามีฟลูออไรด์เพียงพอป้องกันฟันผุและดูแลเรื่องเหงือกโดยเฉพาะหรือเปล่า
ไม่เคยเลย
นี่ไง
ไม่เคยสังเกตเลยว่ามีฟลูออไรด์อย่างที่ว่าหรือเปล่ายาสีฟันอย่างที่ว่าแล้วมีอะไรมาแนะนำอาได้บ้างมีไหม
ถ้าอย่างนี้ก็ต้องมีแล้วเพราะแพทย์คงเห็นคุณอายืนจับแก้มไม่ไหวจริงๆเข้ามาค่ะ
มาเลยโอ้อะไรเนี่ย
นี่เลยค่ะคุณอาค่ะ
ว้าว
นี่คือยาสีฟันฟูโอคาริล40 plus ค่ะ หรือว่าฟูโอคาริลสูตร Herbal Gum Care 40 plus ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขามีฟลูออไรด์ถึง 2 ชนิดค่ะ และมีปริมาณถึง 1,460 ppm ค่ะ มีส่วนผสมจากธรรมชาติ เช่นไพรสารสกัดจากขิง ไมโครแคปซูลจากตะไคร้นะคะ ซึ่งจะป้องกันฟันผุระยะเริ่มต้น บรรเทาอาการเสียวฟัน และเคลือบป้องกันกรดที่อาจส่งผลต่อฟัน และยังช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับผิวฟันของเราด้วยค่ะคุณอาค่ะ ช่วยป้องกันการเกิดคราบหินปูน อ่อนโยนต่อเหงือกและฟัน และมากไปกว่านั้นค่ะฟูโอคาริล40 plus เนี่ยยังช่วยดูแลเรื่องเหงือกป้องกันเรื่องเหงือกร่นด้วยนะคะ แต่แน่นอนคุณอาขาประสิทธิภาพของน้องเขาดี
Okay.
แต่สิ่งสำคัญกว่านั้นคือเราจะต้องใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง และรักษาสุขภาพช่องปากและฟันให้สะอาดอย่างสม่ำเสมอด้วยค่ะ
น่าสนใจเป็นอย่างมากแพทพูดมาทั้งหมดเนี่ยแล้วถ้าจะไปซื้อเนี่ยจะซื้อได้ทางช่องทางไหนกันบ้าง
ไม่ยากเลยค่ะ ซื้อได้หลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ก็เป็น Lazada หรือว่า Shopee ก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นร้านค้าตามที่เราเข้าไปซื้อได้เลย ไม่ว่าจะเป็น 7-Eleven Lotus Big C Gourmet Market หรือว่า Watsons มีหมดทุกที่เลยค่ะ
โอ้ดีมากเลยแล้วถ้าเราจะศึกษาข้อมูลทั้งหมดที่แพทพูดมาเนี่ยต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อจะได้ไปศึกษาเกี่ยวกับตัวเองเนี่ยมีช่องทางในการศึกษาอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ สามารถเข้าไปได้เลยนะคะที่ Facebook Page ค่ะ Fuocaril Thailand หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยค่ะ
อู้ อันนี้ขอเลยได้ไหม
ก็ว่าอย่างนั้นแหละค่ะ ก็คือเราก็คงจะเดินจับแก้มแล้วก็ทำรายการไม่ได้
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
ให้ทั้งกระเช้าเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับวู้
ขอบคุณค่ะ